ปีหัวหนาวฮะ มาลงให้อะ
อืม เอาถามหน่อยเจ้าของสวนสองคนมายืนให้ถามให้พี่น้องเฮาเบิง
ไปแม่มาเถอะแม่เอาหมวกออกแน่โอ้ยโจความรอแน่เถ่าห้านี่
พี่พี่น้องมานั่งถา โซโซหนาโซตาสามพันที่ที่เรามาดูจะมาดูกันวันนี้ที่เขาจะมาเลือกเอานี่นี่ทุกคนสิมาเลือกเอาเด้อนี่
เอา
มัดนำเสนอให้เนี่ยแต่ละพันเอาเอาเอาพัน
เอาไปเว้า
เอาพันไหนก่อน
ให้ยายรีบมาก่อน
พญาดีเจ้ามัดสนับสนุนข้อมูลเจ้ายางไปหยังนั่น
เอาอะย้ายลิ้นผู้เดียวก็พอละ
มานั่งมายืน
ไปน้ำไปให้แต่เมียเหรอลูก
เจ้าเนี่ยมายืนเฮี้ยงกับแม่เอ่อแม่ริมเนี่ยเอาลองเบาดู
สนับ สนับสนุน
ไปจับเถอะแม่
เอาลองพันนี้เอาเริ่มจากพันนี้สิ
ไปจับแม่เจ้า
เราจะให้เขาคุยกันเองนะคะว่าเขาเป็นยังไงอ่า
เดี๋ยวจะแกะ เดี๋ยวจะแกะให้เอาวางก่อน
เอานี่แหละเออ
แต่ว่าสามสายพันธุ์นี่มักเบิดโอ้ย
เอา เอาแม่ริมมาเว้า
มักมัก
เจ้า
คุณ
มักก็ขอนแก่นหก
มักแบบใด
มักก็ขอนแก่นหกอีก
จักสิเว้าจังไหนนะ
มักเป็นอย่างคือมักพันนี้เอาเว้าบ่เก่ง
มันโฆษณาไก่มือ
คือ
มักว่ามันแซ่บอร่อยนี่ละ
แล้วก็
พันนี้เห็นบ่อืม
ครับ
ฝักมันก็โอเค คือฝักมันงามออกงามแล้วก็ดก
อืม
แล้วก็ทันเงิน
แล้วขอนแก่นแดงก็คือว่าเป็นบักถั่วดินน้อย มันก็บ่ถึงกับว่าหน่วยน้อย มันก็หน่วยหน่วยมันก็งาม
อืม
ทันเงินอีก
แต่ว่าขอนแก่นเก้านี่มันสิมักสองข้อ
อืมชอบหมากเม็ดสองอืม
เม็ดสองแต่ว่าเม็ดมันสีอ้วน
อ้วนอ้วนกว่า
อ้วนก็
พันหนึ่งพันหนึ่งเดี๋ยวให้ขยายพันธุ์อีกปีหน้าก่อน
อันนี้อันนี้มันเป็นเม็ด
อืมแปดสิบสี่ขีดแปดอืม
งาม
อันนั้นแปดสี่ขีดแปด
มันแตกต่างกันที่ว่า
ๆปีนี้ก็จะได้วัคซีนหนึ่งนี่
อันฝักขอนแก่นแปดสิบสี่ขีดแปดนี่ มันสิข้อมันสิระยะ
สาม อ๋อขอนแก่น
กว้างก็กัน
กว้างกว่าอ่าห่างกว่า
สีชมพูขอนแก่น ขีดแปด
ห่าง
อืม
ทีแล้วก็
ก็กัน อันนี้
อืมพันธุ์ขอนแก่น
นี่ยังไง
อันนี้ขอนแก่น
ขอนแก่นหกแล้วก็ขอนแก่นเก้าสี่
ขอนแก่นสีชมพู
สี่สี่ผุนเก้า
มันสิกิมเม็ดมันสิกิมกันขึ้น
เม็ดมันทีอืม
เม็ดมันทีกิ
อืม อืม
สั้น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 ๆมันก็สามเม็ดสี่เม็ด
อืม รสชาติเป็นยังไงบัดนี้รสชาติ
รสชาตินี่
เบิ่งในเฟซอยู่
ถ้ารสชาติอันนี้มันสีนิ่มกว่า
อืม
มันสีออกหวาน
อืม
แล้วก็ เนื้อมันสีนิ่มกว่า
กู้บักทุดินน้ำเขาได้บ่
พันธุ์นี้พันธุ์นี้
อืม
แม่
มันสี
กรอบมันสิเป็นกรอบกรอบ
กรอบ
เนี่ย
มันมันๆ
กรอบกรอบ
เออ
อืมแต่ว่าพันธุ์ขอนแก่นเก่าสิหวาน
จ้ากรอบกรอบมันมันออกหวาน
อืม
แมน
เม็ดอ้วนหวาน
เม็ดอ้วนหวาน
อืม
อันถ้า
แต่สามพันนี้
สุริยามันบ่
ถ้าขัวนี่
แกชอบ
ถ้าขัวนี่หอม
กินคูแต่ได้กินเจียวเห็ดไทยแล้ว
เออ นี่ พันธุ์นี้เหมาะคั่วใช่ใช่
บอกบอกมันเสียงได้มือแต่เป็นแม่ใครหมดเด็ด
ถ้าถ้าคิดว่าสิเอาไปขัวนี่ ถ้าโกแกะเพิ่นเอาพันธุ์นี่นี่
จนไปแล้วได้สามมือแล้วเนี่ยแต่ที่ไปอีกมืออื่นนี่ละ
ผสม
ได้เห็ดไข่ได้เห็ดผึ่ง
อันนี้มันอยู่
โกแก่ก็โกแก่ว่าเม็ดมันโตไปหน่อย
เดี๋ยว
อืมเขาว่าเม็ดมันใหญ่ไปจักหน่อยเขาอยากได้เม็ดน้อยกว่านี้
เสียหยาไว้
โอ้
เอาบานล้อมไผ่บานล้อมไผ่สิเอาพันพันไหนคะบานล้อมไผ่เอา
ยังก็ยี่สิบยี่สิบว่า
แปดสิบสี่ขีดแปดใช่ไหมอืมบ้านล้อมไผ่สิเอาพันนี้
ค่ะ
แต่หนูอยากให้ทำเป็นเอกลักษณ์ไปเลย ถ้าทำได้เนาะนี่แปดสิบสี่ขีดแปด
พยายามค่ะ
ถ้าเฮ็ดดีๆ จะได้ดกนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอากำลังคุยกันมามาเชิญเชิญ เอายายริมอายุทักเมื่อ
ถ้าถ้าต้มขายน่ะแปดสิบ
อืม ให้เขาคุยกัน
แปดสิบแปดสิบห้านี่ก็ถอนได้แล้ว
เออแปดสิบห้าวันถ้าเอาไปต้มนะ
ถ้าเอาไปต้มนะ
ถ้าเอาแนวถ้า
ถ้าเอาแนวนี่ อันนี้มันเก้าสิบห้าแล้วเนี่ยเก้าสิบเก้าสิบห้าวันแล้ว
แปดสิบสี่ขีดแปดนะแปดสิบสี่ขีดแปดอืม
ซุ้มนี่เก้าสิบห้าวันแล้วนี่
แต่อันนี้อายุสั้นนะเออเอานี่
ที่เขาถอนนี่เนี่ย เก้าสิบห้าวัน เอาเฮ็ดพันได้แล้ว
พันดำเสียเสียแขกดำน้ำพะยา
อันนั้นแขกดำนั่น
นี่แขกดำ
อันพันใหญ่ๆ
นี่แขกดำ
เออเอามาสิเอามาดูสิ
เอาเอา เอาพันของหัวหน้ามาให้ซองขีด
ที่ที่หัวหน้ามาให้ก็ให้ ไปใส่น่ะ
เออเอามามาไอ้มาดูตื่นเต้น
อันเด้ออันเด้อน่ะ
แต่ยังตื่นเต้นกับหัวหน้าอีกใช่ไหม
ตื่นเต้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าพันธุ์นี้คือ
เอาเอามาลอง เห็นฝักมันแล้วสันพอใจ
นารุ่นพันธุ์น่ะ
เออแพงใช่
เนี่ยพันธุ์นี่ไม่เนี่ย
เออแพงมาก เออเอาเอาแมวสอนเอาลูกแก้แก้แก้โอ้ยตื่นเต้นเอา
เดี๋ยวด้วยล่ะ ไงกันเปียก
เนี่ย
มันเป็นวะ
เปียกมัน
มันม่วงให้หนูวะเนี่ย
บ่เป็นตาแมงลง
อ่า
โอ้เปลือกแข็งมาก
แมลงมันสิลงบ่ได้เด้อเนี่ยเปียกมันแข็งแหม่
เปลือกแข็งไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรมาเจาะใช่ไหม
ว่ามันสิแก้ติหัวหน้า
เอามึงดูไปมึงอุ้ยว่าแต่ดีมันม่วงให้เขาปะเนี่ย
นั่นน่ะ
อันนี้คือไห้ไผว่าได้เนี่ย
เนี่ย
มันหน่อย
พันพระราชินีแท้
มันหน่อยนึงสองขีด
อันนี้อันนี้มันยังม่วงไม่เต็มที่นะนี่อืมยังม่วงไม่เต็มที่
จ้าบ่ทันได้แก่หัวหน้ามาเจมาหา
ถ้าบอกถึงมันจะม่วงกว่านี้อีกดำดำเพชร
เขียนลงในเฟซอยู่ซั่น
เพชรเพชรดำเอามา
เขาบอกว่าเพชรดำเออเขาบอกเพชรดำแมนกาลสินธุ์กาลสิน
ดีเปล่า เอาขวัญยากแท้
เพชรแขกดำ
ธุ์ดำนะที่มัน
แจกดำอะพัน
แมนแมวสอน
ก่อนนะยายเรียม
แต่ยังว่าอาศัยไว้เด้อ
หัวหน้าว่าบ่แม่นนั่นบ่แม่นเพชรดำเด้อเพิ่
เรื่อยพระ
มันเป็นไหนมันโดกบ่เด้ครับโดกบ่เด้
นหาผัว ฉันก็ นี่
ตรงนี้เป็นไหน
มันยังไม่ดำเพราะว่าถ้ามันแก่มันแห้งนู่นแหละมันจึงจะดำที่มันมันจะดำ
คันแห้งมันอาจสิดำกว่านี้
ดี
ดำดำดำ
ผมว่ามักแล้ว
ถ้าแห้ง
อันนี้มันยัง
ก็พันธุ์นี่ก็สิขยายอยู่ปีหน้านี่เอา
เอาตากแห้งแล้วเนี่ยหัวหน้า
เออเอาก็ดีนี่ขายได้โลละหกร้อยพุ่นเด้อเนี่ย
เจ้โอ้
หาหกร้อยพุ่นเด้อ
ฉันให้พัดข้าวโพดขายโลละแปดร้อย
หมายถึงว่าหมายถึงว่าไอ้เมล็ดนะเมล็ดนะ
ครับครับ
เออ ขายเมล็ดน่ะเออ
ก็เลยขอเพิ่นมา
โอ้ยอย่าลืม
ได้ไปปลูกวะ
โฆษณาไปคักแล้วเด้อเนี่ย
กิโลละหกร้อยว่าไงเนาะ
โฆษณาไปคักแล้วเด้อเนี่ย ขายเลยได้เนี่ยไหนเป็นไดนี่
ได้ยี่สิบในมาน้ำท่วมมานะ
เออ เออ
สีดำเลย
โอ้ยบอบอดูแลดีบ่นี่นี่ มันต้องอยังสิอืมต้องดู
น้ำอันน้ำคลองอ่ะ
ลายเสียก็ได้บ่มีครับ
ลายเสือม่วง เป็นสีม่วงไง
ครับบ่มีลายเสียบ่มี
บ่มีลายเพราะว่านี่ม่วงเลยเอาม่วงจัดมาให้เลยนะ
บ่
ไปเบิ่งแล้วแต่
ครับผมอยากได้อยู่ลายเสียนั่นน่ะ
ลายเสือก็มี
บ่มีบ่
กาฬสินธุ์
บ่ได้เอามาแต่ว่าแต่ว่าเอาดำมาให้แมน
บ่ได้เออกมาให้ผม
เอาดำมาให้เขาเอาดำมาให้
ถึงเอาดำมาให้ไงอืม
ถ้าเอามาให้ผมก็ปลูกไว้
อ๋อแสดงว่าตะดิงดินนี่ปลูกได้
อยากได้อยู่ผมอยากได้ผมว่าสิไปซื้อน้ำมัน
เออเดี๋ยว
อันนั่นอยู่สมแท้อยู่เนี่ย
เอาไว้หันละ เดี๋ยวสิจัดหาให้ดอกคันแม่นอยากเฮ็ดอีหลีเดี๋ยวจะพาเฮ็ด
ผมว่าสิไปเอาอันย้ายลุงสมแท้สันเดีย
อืมดูนะคะ
เอามาจากแม่ฮ่องสอน
เนี่ย
ที่ว่ามันเป็นกาฬสินธุ์เนี่ยเอาไปปลูกคุณมันดำแบบนี้ล่ะ
มันสีดำนะ เป็นเป็นสีม่วงเลยเออม่วงเลย
จริงๆมันเป็นลายนะ
เอ้หัวหน้าเอามาให้ซองขีด
เดี๋ยวเราจะให้คุยกัน ให้เขาคุยกัน
สิสิลง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าสิไปเอาน้ำมันนั่น
แต่ว่าอัน
เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพาเลี้ยนลูกกับยายเลียมนี่แหละเพราะว่า
อันหลายเสียน่ะเอาไว้ปลูกดิหน่วยยาวดิ อยู่นาเนี่ย ยาวโคโลเคเลย
อืม
กสิขยายพันธุ์อีกอ่ะ
ของแท้นะนี่ของแท้
เหมาะกับการต้มหรือยังไง
เสียดายยังว่าเสียดายหลายเสียอยู่
อืมอืม
กินแล้วหวานเนี่ย
หวานบ่
เนี่ยหวาน
หวานหวานแซ่บ
หวานดีนะ
หลายเสียแต่มันแข็ง
อืม
แกะก็ยาก
ตรงเปลือกอ่ะ จะแข็งอืม
กระซ้างมันว่าแต่ให้มันหน่วยงาม
งามแท้หน่วยอะ
อืม เออเปลือกแข็ง
หน่วยใหญ่งามดกคือกันผมปลูกปีกายเนี่ย
แต่อร่อยนะพันธุ์เนี้ย
อ่า
อืม